ปีนี้เป็นปีสำคัญของวัดป่าภูผาสูง อาตมาพระมหาธีรนาถ อคธีโร จึงขอเรียนเชิญทุกๆ ท่าน มาร่วมบุญมหากุศล เป็นเจ้าภาพร่วมกันทุกๆ ท่าน เป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี ในวันอาทิตย์ที่ 5 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 เพื่อนำจตุปัจจัยทั้งหมด รวมพลังสร้างลานพระศรีมหาโพธิ์จากศรีลังกา หอกราบ ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปองค์ศักดิ์สิทธิ์ หอสิมเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุจากประเทศศรีลังกา ซึ่งเป็น original จากพระเจ้าอโศกมหาราช ร่วมสร้างสะพานบุญ ตลอดจนสิ่งที่ดีงามในวัดป่าภูผาสูง ดังนั้นปีนี้จึงเป็นปีสำคัญ อยากเรียนเชิญบรรดาพุทธศาสนิกชน พี่น้องบรรดาศิษย์ทั้งหลาย มาร่วมแรงร่วมใจมาร่วมกันเยอะๆ มาร่วมเป็นเจ้าภาพโรงทาน เป็นเจ้าภาพผ้ากฐิน เป็นเจ้าภาพทอดกฐิน มาจัดองค์กฐิน ต้นกฐิน เพื่อเป็นมหาบุญมหากุศล และเพื่อสิ่งที่ดีงามกับพระพุทธศาสนา กับประเทศไทย กับตัวเราทุกๆ คน ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย อาตมาพระมหาธีรนาถมีความคิดที่จะทำสิ่งที่ดีงามที่สำคัญ คือหอกราบ หอสิม อนุสาวรีย์หลวงพ่อพุธ ตลอดจนประดิษฐานพระรูปของพระเจ้าอโศกมหาราช ผู้นำพระพุทธศาสนามาสู่ประเทศไทย ฉะนั้นการสร้างในคราวนี้จึงมีความสำคัญ และจะเป็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม ตระหง่านและอลังการ มองเห็นไกลสุดถึงเขาใหญ่ ถึงปักธงชัย วังน้ำเขียว ปากช่อง แล้วก็เป็นสถานที่ที่มีทัศนียภาพสวยงามเป็นที่สุด อาตมาจึงอยากเรียนเชิญทุกๆ ท่าน มาร่วมบุญกันมากๆ ในวันอาทิตย์ที่ 5 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 มาร่วมบุญจองกฐิน เป็นเจ้าภาพกฐินกับวัดป่าภูผาสูง ท่านใดที่ไม่ได้มาก็ร่วมบุญที่บัญชีเลขที่ 4044278903 ธนาคารกรุงเทพ ขอเจริญพร